ถ้าเราอยากจะให้คนดูใน YouTube ครับ สามารถกดเลือกดูในส่วนเนื้อหาที่ต้องการได้เลย เช่น กระโดดไปนาทีที่ 1 กระโดดไปนาทีที่ 3 อย่างนี้ เราจะมีวิธีการแบ่งตอนคลิปใน YouTube อย่างไร รับรองว่าวิธีนี้คนดูชอบแน่นอนครับผม ไปดูกันได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวมาดูวิธีการแบ่งตอนในคลิป YouTube กันดีกว่าครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าคนดูเนี่ยสามารถกดเลือกดูช่วงที่ต้องการได้เลยทำให้เขาไม่หงุดหงิดนั่นเอง พอไม่หงุดหงิดเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสที่จะกดติดตามช่องของเราครับผม เอาไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เราไปที่แอป YouTube Studio เลยนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของวิดีโอนะแล้วก็จิ้มเลือกลงไปเลยครับปุ๊บเสร็จแล้วนะครับเลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะใส่ตอนลงไปในคลิปครับผม โดยเราจะไปแก้ไขในส่วนของคำอธิบายใต้วิดีโอครับผม เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราเริ่มต้นตอนด้วย 0 0 0 นะครับผมนะ0แรกก็คือจะเป็นหน่วยของนาที 0 ที่ 2 กับ 0 ที่ 3 จะเป็นหน่วยของวินาทีนั่นเองครับ เช่นถ้าเราเนี่ยต้องการให้คนดูไปที่ตำแหน่ง 30 วินาทีก็จะกลายเป็น 0 แล้วก็โคลอนแล้วก็ 30 นั่นเองครับผมนะแต่อย่าลืมนะต้องเริ่มต้นด้วย 0 0 0 ก่อนเลยนะครับผมเสร็จแล้วครับเราก็ไปดูเนื้อหาของเรานะว่าเนื้อหาส่วนนั้นเนี่ยมันคือเนื้อหาอะไร แล้วเราก็กำหนดตอนได้เลยครับ เช่นเนื้อหาของผมครับในส่วนที่วินาทีที่ 45 ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับแต่งช่อง YouTube ก็จะกลายเป็น 0 โคลอน 45 แล้วก็เป็นวรรคการปรับแต่งช่อง YouTube เพียงเท่านี้นะครับ เวลาที่คนมาดูคลิปแล้วเนี่ยมาดูที่คำอธิบายใต้วิดีโอ พอเขาคลิกไปที่เจ้าตัว 045 ปุ๊บ ก็จะวิ่งไปที่ตำแหน่งวินาทีที่ 45 ในวิดีโอของเราทันทีเลยครับผมนะอันนี้เป็นไงครับสะดวกกับคนดูมากเลย ซึ่งคนดูก็จะชอบแน่นอนนะครับผมเราสามารถจะใส่ตอนได้ตามที่เราต้องการเลยครับ จะใส่กี่ตอนก็แล้วแต่แต่อย่าลืมต้องเริ่มต้นที่จุนจุนจุนครับ ตอนนี้นะครับผมได้เตรียมคอร์สออนไลน์ฟรีครับผมนะโดยที่ได้ทำการคัดเลือกแล้วมาจัดเรียงครับผมคลิปของผมที่มีอยู่ใน YouTube มา 800 กว่าคลิป หลายท่านบอกว่าอุ้ยดูไม่ถูกเลยจะไม่รู้ดูคลิปไหนดี ผมเอามาจัดเรียงให้ทั้งหมด 30 ตอนแล้วนะครับผมเป็นส่วนของคอร์สออนไลน์ที่เรียนกันได้ฟรีเลย เดี๋ยวผมเสร็จพร้อมอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับผมทุกคน Follow ทีละคลิปเลยตั้งแต่1ถึง30 เมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าท่านจะมีโอกาสมีรายได้จาก YouTube แน่นอน เพราะว่าผมจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพี่น้องท่านไหนครับดูคลิปแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะมาตอบคำถามให้นะครับผม นะเราจะสู้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยนะ วันนี้งดว่ายน้ำวันหนึ่งเมื่อวานเกือบแข็งตายครับ ขอบคุณมากครับ